อืมเพื่อนหนูเนี่ย
โย โย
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 Sean on the beat.
กูมี
โย
รถถังรถถังที่มีรถถังเป็นคนไทยคนไทยที่อยู่ในรถถังรถถังนี่มีปลาไหลปลากระเบนก็ได้ปลากระเบนน้ำจืดใส่ไข่ ต้มยำกุ้งกินกับปลาไหล รถถังยิงบุ้มระเบิดไปเลยเฮียตอนนี้ไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นต่อไปใครกูคิดไม่ออกตอนนี้กูรถถังมีรถถัง ต่อไปใครเริ่มเลยสามสองหนึ่งเริ่ม
โย รถถังคุณเรียกแทงมันเนี่ยแต่ว่าผมเนี่ยมือปืนผมวิ่งไปขับแทงมาเนี่ยแล้วมาเขี่ยรถถังผู้ก่อการร้ายไปกับขี่รถถังไม่มีช่างหัวมันสี่ผมมีปืน เธอถามทำไมผมเทสดีไม่ต้องไหวหรอกคนดีพี่จะขี่รถถังต่อไปไอ้โง่
ต่อไปไอ้โง่ตะวันเริ่มสามสองหนึ่ง go คำน้ำคุยอะไรกูก็ไม่เข้าใจแต่ที่รู้กูมีรถถังแต่ทำไมทำไมทำไมรถถังขายไม่ได้กูก็ไม่รู้เพราะกูไม่มีตังค์ซื้อรถถังยังไงล่ะกูพูดอ่ะเอ้
ในร้านนี้กูบอกว่ามีลีลากูว่าเห็นอยู่ว่าแม่งโชว์ตีลังกาถ้าพูดถึงยาถ้ากูมีหลักยาบ้า
ย
ถ้าพูดเรื่องต้นตีนมันก็โดนมาค่ะต่อไปใคร
ต่อไปกูเองกูต่อไปจังหวะนี้พูดอะไรไม่รู้ไปเทควันโดเฉยเลยกูกำลังพูดเรื่องรถถังไม่ได้พูดเรื่องอะไร
ต่อไปใคร
และกูกำลังจะหมดลมหายใจคนต่อไปคือไอ้คนสุดท้าย
เดี๋ยว แล้วคุณบอกขี่รถถังขับรถถังขับทำไมพี่จะขับทำไมกูจะขับเรื่องกูไงเดี๋ยว รถถังราคาหนึ่งล้านขับไม่คุ้มไม่คุ้มหนึ่งล้านขับคุ้มคุ้มหนึ่งล้านห้าล้านเนี่ยแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบ
โอเค มันก็เลยจบลงตรงนี้ทุกคนบ๊ายบายสวัสดี